ลัคนาราศีกันย์ ดาวเสาร์ย้าย ปลายเดือนมีนาคม เล็งลัคนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ขอความสุขและสวัสดีจงมีแต่ชาวลัคนาราศีกันทุกๆท่าน ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันในรอบปี หกแปด นี้ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดาวพระเสาร์ที่จะโคจรสถิตเล็งลัคนาที่ภพเรือนปัตตนิ แต่ชาวลัคนาราศีกันก็เป็นห้วงปีที่ตกเกณฑ์พินทุบาทมาตั้งแต่ประมาณปี หกหก ที่ผ่านมานั้นซึ่งดาวพระราหูเล็งลัคนามาปีกว่าๆ ก็น่าจะได้รู้เห็นฤทธิเดชและอิทธิฤทธิ์ของพระราหูที่ภพเรือนปัตตนิกันอยู่พอสมควร ซึ่งเกณฑ์พินทุบาทที่ทำให้คำนิยามในเรื่องของความอุบาท จุดเสีย จุดมืดบอดในดวงชะตาของชีวิตนั้น ก็ถือว่าเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้ ก็ถือว่าทำให้ชาวลัคนาราศีกันทั้งในเรื่องของอุปสรรค ปัญหา ความทุกข์การพลัดพราก การสูญเสีย ความสะบั้นหันแหลก ทั้งคู่ครองคนรักที่เป็นเพศตรงข้ามกัน อีกทั้งในเรื่องของธุรกิจการเซ็นสัญญา การมีนิติกรรมกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น ก็ถือว่าแผงฤทธิ์แผงเดชกับชาวราศีกันอยู่พอสมควร ซึ่งพระราหูเล็งลัคนามาปีกว่าๆนั้น ก็ยังดีที่มีดาวพฤหัสบดีโยกถึงที่ภพเรือนสุภะซึ่งพฤหัสบดีที่เข้าเกณฑ์ธรรมเกต และเป็นก้าวแก่ลัคนามาตั้งแต่ปีที่แล้วนั้น ก็ยังส่งผลและเกื้อหนุน อันเป็นว่าดาวเจ้าเรือนภพเรือนปัตตนิ ที่เป็นดาวพฤหัสบดีนั้น ก็ลดทอนดาวบาปพระเคราะห์ อันได้ชื่อว่าดาวพระราหูอยู่พอสมควร อีกทั้งดาวมฤตยูที่โคจรสถิต ที่ภพมรณะ ภพเรือนพุทธาสถาน ภพเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้ว ที่ผ่านมานั้นชาวลัคนาราศีกันก็น่าจะสารวนวุ่นวายในเรื่องของการเกิดการตาย ในเรื่องของมรดกพินัยกรรม การจัดการในเรื่องของการสูญเสีย การเจ็บป่วย การแปรสภาพทรัพย์สินอสังหา ก็เป็นสิทธิที่พึงจะมีและพึงจะได้ ซึ่งดาวมฤตยูก็ถือว่าโคจรสถิตในราศีต่างๆ ในราศีใดราศีหนึ่งนั้น ก็ถือว่าใช้เวลาอยู่เจ็ดปี ซึ่งดาวมฤตยูที่ทยอยโคจรย้ายราศีไปที่ภพเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกันนั้น ก็เริ่มเดินเป็นปกติ ซึ่งก็เดินพักองศามาตั้งแต่ปลายปี หกเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้ ดาวมฤตยูซึ่งกลับมาเดินปกติ และจะโคจรสถิตในภพเรือนสุภะ ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่เก้า ซึ่งดาวมฤตยูทำการตีโกนถึงลัคนา ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่สำคัญ ทั้งในเรื่องของการเดินทางต่างถิ่นต่างแดน การติดต่อกับต่างชาติ ต่างวัฒนธรรม ต่างภาษา อีกทั้งดาวมฤตยูก็กระตุ้นภพเรือนสุภะนั้น ก็ยังแสดงในเรื่องของการค้นคว้าการวิจัย การแสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆ ซึ่งถือว่าดาวมฤตยูก็ถือว่าเป็นดาวที่มีความผูกพัน ความผันผวน การปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงการปฏิวัติ ซึ่งดาวมฤตยูที่ให้คำนิยามว่าดาวมฤตยูอันสมญานามที่รู้กันนั้น ก็แสดงถึงการปรับเปลี่ยนการยกระดับวิถีชีวิต ดังคำที่บูรพาจารย์โหรได้กล่าวไว้ว่า ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน และก็วนไปเจ็ดรอบนั้น ก็ถือว่าดาวมฤตยูสำแดงฤทธิ์ สำแดงเดชและแผงฤทธิ์แผงเดชในภพเรือนสุภะเป็นอย่างมากอีกทั้งดาวมฤตยูที่สถิตในภพเรือนที่เก้า ซึ่งตีโกลนถึงลัคนานั้น ก็ถือว่าเป็นห้วงปีในเรื่องของการผจญภัย การศึกษาเรียนรู้ในต่างถิ่นต่างแดน ทั้งการศาสนา สิ่งเร้นลับ สิ่งลี้ลับในที่ต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้น ในเรื่องของความเฉียบแหลม ไหวพริบปฏิภาณ ความฉลาดเป็นกรด ก็น่าจะสร้างความแปลกใหม่ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวกันได้มาก แต่ดาวมฤตยูที่โยกหน้าถึงภพเรือนปัตตนิ ซึ่งถือว่าเป็นสามแก่ภพเรือนปัตตนินั้น ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้ง การไม่ลงรอยกับญาติฝ่ายตรงข้ามกัน ทั้งคนที่เป็นคู่ครอง คนรักที่มีความสัมพันธ์กับเพศตรงกันข้าม ก็ต้องระวังในเรื่องของการไม่ลงรอยกัน ความเหินห่าง ความเฉยเมย เพราะดาวมฤตยูที่โยกหน้าถึงภพเรือนปัตตนิ และมีดาวพระเสาร์ที่สถิต กลุ่มร่วมภพเรือนปัตตนิเล็งลัคนานั้น ก็ยังถือว่าเป็นห้วงปีของปีที่ต้องระวังเรื่องความขัดแย้ง การสร้างปัญหาในเครือญาติของตน แต่ชาวลัคนาราศีกันในรอบ สองถึงสาม ปีนี้ ดาวที่น่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ และแสดงคุณประโยชน์และคุณูปการให้กับชาวกันเป็นอย่างมาก ก็น่าจะเป็นดาวพฤหัสบดี ซึ่งปี หกแปด ที่จะโคจรสถิตในภพเรือนกัมมะ ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่สิบนั้น ก็แสดงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่กิจการ การงาน การกระทำของตน ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวกัน ซึ่งก็มีโอกาสทั้งในเรื่องของความเจริญ ความก้าวหน้า ทั้งกิจการหน้าที่ ตลอดจนถึงความรักความสัมพันธ์ ความสมหวัง ความประสงค์ที่เกิดจากผลพลอยได้ ในตำแหน่งหน้าที่แห่งที่ของตน ซึ่งดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวพฤหัสบดีนั้น ในห้วงปี หกแปด นี้ ก็ถือว่าเดินเสิร์ชอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งก็ในช่วงประมาณปลายปี ช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม ก็จะโคจรสถิตที่ราศีกรกฎ ภพเรือนราพะก็ได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์ ก็ถือว่าเป็นห้วงปีในเรื่องของการหาลาภ การได้ผลประโยชน์และผลกำไรในชีวิต ซึ่งดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าให้คุณกับชาวลัคนาราศีกันไปจนถึงประมาณปี หกเก้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลาที่ดาวพระเสาร์ก็กำลังจะโคจรย้ายออกจากภพเรือนปัตตนิ แต่ในเรื่องดาวพฤหัสบดีให้คุณแก่ชาวกันเช่นนี้ ก็ต้องตรวจดูดาวระดับตรีเทพ ซึ่งมีดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ และดาวพระราหู ซึ่งดาวพระเสาร์ในปีนี้นั้น ชาวลัคนาราศีกันถือว่าเป็นชาวนระ ก็คือเป็นราศีที่เป็นสัญลักษณ์ของคน ไม่ว่าดาวพระเสาร์จะกุมลัคหรือเล็งลัคนานั้น ก็ถือว่ามีเกณฑ์ของนระอุดมเกณฑ์ ซึ่งความเป็นอุดมของชาวนระนั้น ก็แสดงถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสรรเสริญ บริวาร พาหนะ ยวดยานก็ถือว่าแสดงถึงในเรื่องของความร่ำรวย การมีความสุขในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ ทั้งลูกหลานบริวาร ญาติมิตร สาคนาญาติ เพราะชาวนระราศีเป็นลัคนาราศีที่มีสัญลักษณ์ของรูปคนนั้น ถือว่ามีดวงโฉลกดีกับดาวพระเสาร์ ถึงแม้ว่าดาวพระเสาร์ที่เล็งลัคนาที่ภพเรือนปัตตนิไปอีกสองปีนั้น ถึงแม้จะเป็นเกณฑ์พินทุบาท ก็น่าจะเป็นเกณฑ์ในเรื่องของจุดช้ำร้าว การแตกหัก ความสับสนวุ่นวาย และการก่อให้เกิดความทุกข์ในบางเรื่อง แต่เกณฑ์ที่เป็นนระอุดมเกณฑ์ ก็ถือว่าลบล้างความเป็นพินทุบาทได้ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตนะ และเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนั้น ก็ถือว่ามีโอกาสในเรื่องของการปรึกษา การร่วมหุ้น ร่วมทุน การลงทุนกับคนที่เป็นหุ้นส่วน คู่ครองคนรัก ซึ่งดาวเจ้าเรือนอุตนะนั้น ก็แสดงในเรื่องของบุตรหลาน บริวาร การศึกษา และการลงทุนกับสิ่งใหม่ๆ ซึ่งในเมื่อสนธิภพเรือนต่างๆ ที่ดาวพระเสาร์มาสถิตเหล่านั้น ก็มีโอกาสทั้งในเรื่องของการจัดการ การดูแลส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ยวดยานพาหนะ บ้านช่องที่ดิน ทรัพย์ในดินสินในน้ำที่เกี่ยวพันกับดวงชะตา ซึ่งดาวพระเสาร์ก็น่าจะแผงฤทธิ์แผงเดชทั้งในเรื่องของความวุ่นวาย ความเหน็ดเหนื่อย และความเหนื่อยยาก เพราะดาวพระเสาร์ถือว่าโคจรนานในเมื่อมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใดมากระทบ และเกี่ยวพันกับดวงชะตานั้น ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ระยะยาว ทั้งการวางแผน การเตรียมการ แสวงหาจุดร่วม และสงวนจุดต่างกันนั้น ก็ถือว่าเป็นปีที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ที่เคยผ่านพ้นอุปสรรคที่ใหญ่หลวงกับดวงชะตากันมาแล้วนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยาก และสามารถที่จะจัดการและบริหารเรียนรู้ในกระบวนการ และขั้นตอนวิธีการต่างๆเหล่านี้ไปได้ ซึ่งดาวพระเสาร์ที่โคจรสถิตเล็งลัคนาจนถึงปี เจ็ดสิบ นั้น ดาวพระเคราะห์ที่จะย้ายออกจากภพเรือนปัตตนิ ก็คือดาวพระราหู พระราหูที่จะสถิตโคจรในภพเรือนอริ ซึ่งถือว่าเป็นเกษตรในภพเรือนของตนเองนั้น ก็ประมาณกลางเดือนพฤษภาคม ซึ่งพระราหูที่เป็นเกษตรในภพเรือนอริที่ราศีกุม ซึ่งถือว่าเป็นราศีธาตุลม และเป็นอาสิติธรรมธาตุของพระธาตุนั้น ก็ยังเป็นห้วงปีที่ต้องระวังในเรื่องทั้งความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ทั้งสิ่งของเครื่องใช้จิปาถะ การแสวงหาความเป็นหนี้เป็นสิน การกู้ยืม การขอเครดิตสินเชื่อ หรือการแสวงหาสิ่งของราคาแพงนั้น ก็ถือว่าเป็นห้วงปีที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้ เพราะเกณฑ์ที่ภพเรือนอริเป็นเกษตราธิบดีนั้น ก็ถือว่าเป็นภพเรือนทั้งในเรื่องของกิเลสตัณหา ความลุ่มหลงในสภาวะต่างๆ อันมีตา หู จมูก ลิ้น กายใจเป็นต้น ซึ่งดาวพระราหูเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนอรินั้น ก็ยังสำแดงฤทธิเดชในเรื่องของความเอาจริงเอาจัง ถือว่าเป็นภพเรือนในการแข่งขัน การเอาชนะศัตรู ทั้งการต่อสู้ การไขว่คว้าสิ่งที่ตนเองอยากจะมี อยากจะได้ อยากจะเป็น ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่เอาจริงเอาจังในทุกๆเรื่องของชีวิต ซึ่งดาวลัคนาราศีกันนั้น ก็ต้องระวังและผ่อนปรนในเรื่องของการกระทบกระทั่ง ทั้งเพื่อนสนิทมิตรสหาย เจ้าใหญ่ในงานของตน ซึ่งถือว่าดาวพระราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์ที่ส่งผลแรงในเรื่องของสิ่งเทาๆ อันว่าสิ่งใดที่หักห้ามใจกันได้ และประคองเสีย ซึ่งสติและความยั้งคิดที่อยู่ตรงหน้า ก็ถือว่าดาวพระราหูก็ทรงคุณเป็นเกษตรที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันได้ผลพลอยได้ ทั้งที่ดาวพฤหัสบดีปีนี้ และปีหน้าก็ถือว่าให้คุณเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวพระเสาร์ถึงแม้จะเล็งลัคนา ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์นรอุดมเกณฑ์ จะส่งผลดีในเรื่องของความสุข การหาทรัพย์สินเงินทอง การบริหารจัดการ บริวารลูกน้อง อีกทั้งดาวมฤตยูตีโกณในลัคนานั้น ก็น่าจะส่งผลดีในเรื่องของการท่องเที่ยว การสัญจรหาความสุข ความอิ่มเอิบในต่างถิ่นต่างแดน อีกทั้งภพเรือนสุภะที่มีดาวมฤตยูสถิตถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั้น ก็เป็นภพเรือนในเรื่องของการแสวง ทั้งการแสวงหาสิ่งใหม่ๆ การทดลองการศึกษาเรียนรู้ในศาสตร์แขนงต่างๆ ก็ถือว่าเป็นห้วงปีที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ทั้งองค์ความรู้ความสามารถ และการแสวงหาศาสตร์ใหม่ๆ เพื่อสร้างเสริมและประดับองค์ความรู้และพัฒนาวิชาชีพในอาชีพของตน อีกทั้งเดือนมีนาคมนี้นั้น ดาวพระศุกร์ก็จะโคจรสถิตในภพเรือนปัตตนิไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนของการเงินของชาวกัน ดาวพระศุกร์ก็จะโคจรสถิตในภพเรือนปัตตนิไปอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า เพราะดาวพระศุกร์ที่โคจรในห้วงเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนนั้น ก็ถือว่าเดินบนและเดินพักองศาอยู่เป็นช่วงๆ ก็ทำให้ดาวพระศุกร์จะเล็งลัคนา ชาวลัคนาราศีกันไปจนถึงปลายพฤษภาคม ซึ่งดาวพระศุกร์ที่โคจรสถิตเล็งลัคนานั้น ก็ถือว่ามีมาตรฐานเป็นนรอุดมเกณฑ์เช่นกัน แต่ก็เป็นเกณฑ์พินทุบาททั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ ความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยกัน ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินเงินทอง การบริหารจัดการบัญชีทรัพย์สิน รายรับรายจ่าย แต่ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นนรอุดมนั้นก็ยังถือว่าแข็งแรงในภพเรือนปัตตานีทั้งเรื่องของการติดต่อธุรกิจ การค้าการขาย การแสวงหาโชคลาภและความสำเร็จ ซึ่งก็เกิดจากผลประโยชน์กำไรและผลพลอยได้ ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ที่ได้เกณฑ์ดี ก็คือพระอุดมเกณฑ์ที่เจิดจรัสสว่างจ้า และจะส่องนำทางให้ชาวลัคนาราศีกันนั้น พบแต่ความสุขและความเจริญก้าวหน้า ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตไปอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันนั้น จงพบแต่ความสุขความเจริญ และขอให้รอดพ้นจากอุปัตถวภัยอันตราย และอริราชศัตรูทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็ขอให้มลายสิ้นไป และขอให้ก่อเกิดแต่ความสมบูรณ์พูนผล ทั้งสติปัญญาเจริญไปด้วยโภคทรัพย์ ความมั่งมี ความร่ำรวย และความเจริญก้าวหน้ารดหน้าในกิจการตำแหน่งแห่งที่ของตน และขอให้เป็นปีที่มีแต่ความสะดวกโยธิน ทั้งการเดินทาง การข้ามน้ำข้ามทะเล ก็ขอให้ก่อให้เกิดความสวัสดิภาพ และพบเจอแต่สิ่งที่เป็นความเจริญหูเจริญตา ให้ก่อเกิดความพูนสวัสดิ์ความเป็นสิริมงคลของชีวิต และขอให้ชาวลัคนาราศีกันนั้น จงมีแต่ความโชคดีทุกท่านค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับเจ้าของที่มาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ